ปัญหาเรื่องการนำเข้าสินค้าแล้วไม่ทำ insurance ทำให้หลายท่านนะคะเจ็บตัวกันเยอะมาก เรียกว่าเสียน้อย เสียมาก เสียยาก เสียง่ายเลยค่ะนะคะ การทำประกันภัยขนส่งสินค้าที่เราเรียกว่า Cargo Insurance นะคะ คือการประกันภัยความเสี่ยงต่อตัวสินค้าจากอุบัติเหตุค่ะ ซึ่งอาจเกิดขึ้นนะระหว่างการขนส่งนะคะ จากโรงพักสินค้าที่เราเรียกว่าโกดังนะคะ หรือจากการขนส่งนะคะ จากภายนอกต่างประเทศและภายในประเทศทำประกันภัยสินค้านะคะ จะช่วยคุ้มครองความสูญเสียความเสียหายต่อตัวสินค้าค่ะ เช่นการเกิดอุบัติเหตุค่ะ ที่เกิดจากการเรือจมนะคะ เรือเกยตื้น รถไฟตกรางนะคะ หรือรถหัวลากนะคะพลิกคว่ำนะคะ ตกถนนไหลทางค่ะ จากอุบัติเหตุนะคะที่เกิดขึ้นนะคะ อาจทำให้สินค้าของคุณเสียหายค่ะ และถ้าคุณทำประกันภัยสินค้าไว้ เมื่อสินค้าของคุณเกิดความเสียหาย ก็แน่นอนค่ะ บริษัทประกันภัยสินค้าก็จะเข้ามารับผิดชอบนะคะ ต่อความเสี่ยงต่อความเสียหายของสินค้าของคุณค่ะค่ะ คราวนี้เรามาดูกันค่ะว่าเราจะเริ่มต้นทำประกันภัยสินค้ากันอย่างไรนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ คุณต้องมาดูเทอมการซื้อขายของคุณนะคะ ว่าเทอมการซื้อขายของคุณนะคะ เป็นเทอมอะไรค่ะนะคะ อันนี้เราจะพูดถึงในกรณีที่คุณเป็นผู้นำเข้าสินค้านะคะ อย่างแรกเนี่ยค่ะ ถ้าคุณตกลงซื้อขายกับผู้ขายนะคะ เป็นเทอม เอฟ โอ บี หรือ ซี แอนด์ เอฟ นะคะ นั่นหมายถึงว่าคุณจะต้องทำประกันภัยสินค้านะคะ และการทำประกันภัยสินค้าเนี่ยค่ะ ก็ต้องแจ้งนะคะ กับบริษัทประกันภัยค่ะ ก่อนที่เรือจะเข้าค่ะนะคะ แต่ถ้าคุณซื้อขายเป็นเทอม ซี ไอ เอฟ นะคะ อันนี้ก็หมายถึงว่าผู้ขายค่ะ จะเป็นคนทำ insurance ประกันสินค้าให้คุณนะคะ คราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าความคุ้มครองเนี่ยค่ะ ต่อสินค้าของคุณเนี่ยค่ะ จะคุ้มครองนะคะ ได้มากน้อยแค่ไหนบ้างนะคะนะคะ อย่างแรกเลยถ้าคุณซื้อประกันสินค้าของคุณเองนะคะ กรณีที่คุณซื้อขายนะคะ กับผู้ขายเป็นเทอม เอฟ โอ บี นะคะ หรือ ซี แอนด์ เอฟ นะคะ แน่นอนเพราะคุณจะต้องเป็นคนซื้อประกันภัยสินค้าของคุณเอง คุณก็ต้องสอบถามนะคะ กับบริษัทประกันภัยอะค่ะ ว่าเขาจะคุ้มครองนะคะ ให้คุณนะคะ ตั้งแต่ไหนถึงไหนนะคะ เช่นเริ่มตั้งแต่นะคะ สินค้าเนี่ยค่ะ อยู่บนเรือนะคะ หรือเครื่องบินจนมาถึงที่โกดังเก็บสินค้าของคุณค่ะนะคะ แต่ ถ้าคุณซื้อขายเป็นเทอม ซี ไอ เอฟ นะคะคุณก็ต้องถามผู้ขายเขาค่ะ ว่าเขาซื้อนะคะ insurance ประกันภัยสินค้าให้คุณเนี่ยค่ะ คุ้มครองถึงแค่ไหนนะคะ และคร่าวๆค่ะ การซื้อประกันภัยสินค้านี่นะคะ ก็ขึ้นอยู่นะคะกับคุณนะคะจะซื้อประกันสินค้าเนี่ยในคอร์สไหนนะคะ อย่างเช่นก็คือจะมีคอร์ส A คอร์ส B คอร์ส C ค่ะนะในลำดับคอร์ส A ก็จะคุ้มครองมากที่สุด คอร์ส B ก็น้อยลงมา และคอร์ส C ก็จะน้อยที่สุดค่ะนะคะอันนี้เป็นเบื้องต้นนะคะ แต่ข้อตกลงทั้งหมดเนี่ยค่ะคุณก็ต้องไปตกลงนะคะกับบริษัทประกันภัยที่คุณซื้อค่ะนะคะและถ้าคุณชอบนะคะคลิปดีๆแบบนี้นะคะครูเอมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามทุกช่องทางของครูเอมค่ะ และถ้ามีคำถามอะไรๆนะคะ เกี่ยวกับการนำเข้าก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาถามได้นะคะ หรือจะ add ไลน์นะคะ เข้ามาถามที่ add ไลน์นะคะ K R U A I M ค่ะนะคะที่ add ไลน์ครูเอมค่ะนะคะเอมก็ยินดีนะคะที่จะตอบทุกคำถามที่ถามมาค่ะค่ะ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ก็ฝากติดตามนะคะที่เพจ Import Expert ค่ะ อยากนำเข้าถามครูเอมค่ะ